สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคิดดีมี EQ กับดร.ชุติมา วงษ์สวัสดิ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เสนอเรื่องของความคิดอีกเนี่ยแหละค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือ คิดอย่างไรให้ก้าวหน้า คิดแล้วก้าวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะก้าวหน้าเนี่ยก็จะต้องรู้ว่าจุดที่เรายืนก่อนนะ ก่อนจุดที่เราจะก้าวไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จ คนที่จะก้าวหน้าได้เร็วกว่าคนอื่นเนี่ยคือคนที่ต้องเข้าใจตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตัวเองนะคะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือให้ทุกท่านลองเขียนนะคะว่า จุดเด่นของเราคืออะไร จุดแข็งของเราคืออะไร คือแบบไม่ต้องนึกนะคะแบบเอาแบบเร็วๆเป็นสิ่งที่เราแบบมั่นใจแล้วเขียนออกมาเลยนะคะว่าจุดแข็งของเราคืออะไร นะ หลายๆข้อเลยนะคะ แล้วก็ไอ้จุดแข็งของเราตรงนี้แหละมันจะพาตัวเรา ไปสู่ความสำเร็จได้ค่ะนะคะ แต่ มันจะเวลามันจะต่างกันก็คือถ้าเรานะ เข้าใจจุดแข็งของเราแล้ว แล้วเราพาตัวเองไปอยู่ตรงที่คนเห็นคุณค่าในจุดแข็งของเรา อันนี้แหละเราก็จะเห็นภาพที่หลายคนประสบความสำเร็จด้วยเวลาอันรวดเร็ว ในขณะที่บางท่านก็อาจจะยังเตาะแตะอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกท่านก็จะมีลีลาแล้วก็จังหวะชีวิตที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ทีนี้ เราอาจจะต้องมาตรวจสิ่งที่เราทำปัจจุบันก่อนนะคะว่าเราเนี่ยใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนลงแรงเนี่ย ลงเวลาไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะคะ ถ้ามันคุ้ม ก็ไปต่อค่ะ แต่ถ้ามันไม่คุ้มเราก็ต้องมาทบทวนหรือการใช้เวลาทุ่มเวลากับบางอย่าง แต่สุขภาพเสียอย่างเช่น สมมุติว่าบางท่านเนี่ยอาจจะต้องแบบโอ้โหมุ่งมั่นกับการใช้มือถือนะคะ เพื่อว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องทำธุรกิจบนมือถืออย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะปิดไฟแล้วก็นอนใช้เขาเรียกว่าใช้มือถือเนี่ยมันอาจจะทำให้ เราไม่ได้ลงทุนแค่เวลาแล้วนะคะ อันนั้นเราใช้ดวงตาของเราด้วยนะคะ ดวงตาของเรานี่มันแพงมากนะ เพราะฉะนั้นหลายท่านก็จะป่วยด้วยปัญหาแบบสุขภาพตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการลงทุนใช้อวัยวะลงไป อันนี้ต้องมาดูว่ามันคุ้มไหมนะคะ เพราะฉะนั้น ให้สังเกตแบบนี้ก่อนนะคะ โลกนี้จะให้โอกาสกับคนที่รู้จักตัวเองดีพอค่ะ นะคะ ทีนี้หลายท่านก็จะมาบอกว่า เวลาไปอ่านคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เก่งๆอะเนาะหลายท่านบอกว่าผมไม่ใช่คนเก่งหรอกแต่ผมเป็นคนเอาตัวรอด นะผมเอาตัวรอดเก่งผมเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆได้ดี อันเนี้ยไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะแปลว่าเขาเก่งด้านอะไรคะด้านเอาตัวรอดและแปลว่าเขาต้องเป็นคนที่มีความคิดที่ยืดหยุ่นนะคะ แต่เป้าหมายไม่เปลี่ยนแปลงนะแล้วก็ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะทำยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยคิดแบบนี้ก็ก้าวหน้าค่ะนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาทบทวนงานที่เราทำปัจจุบันนะคะงานที่เราทำปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราไปดูเรื่องผลตอบแทนเนี่ยงานแต่ละอย่างผลตอบแทนไม่เหมือนกันนะคะ บางอย่างได้ผลตอบแทนเป็นเงินเลยแต่บางอย่างมันก็ไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียว บางงานให้เงินน้อย แต่เป็นงานที่ทำให้เราได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้น บางงาน ได้เงินน้อยแต่ทำให้เราได้เรียนรู้ กับชีวิตตอนเริ่มต้นนะคะ บางงานก็ได้เงินน้อยแต่ว่า เราได้โอกาส ในเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยว่าไปก็เราลองสังเกตเรื่องแบบนี้ดูนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า งานได้เงินน้อยอย่างเดียวแต่มันไม่ได้อะไรอย่างอื่นเลยอย่างเงี้ยเราทำไปสักระยะหนึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าเพราะเราเอาเรื่องเงินมาวัดเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องเอาเงิน มาเป็นตัวตั้งก็ได้นะคะแต่เอาให้มันพอเลี้ยงชีพแล้วก็ในมุมมองอย่างอื่นอย่างเช่นสมมติว่าเอ้ยมันก็ยังได้เรียนรู้เนาะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเราค่ะ นะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องเงิน เราก็มาสังเกตนะคะว่าคนที่เขาจะก้าวหน้าเนี่ยนะคะคนที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีนิสัยการใช้เงิน ดีนะคะคือเขาจัดการเรื่องการเงินเป็นเราก็จะต้องสังเกตว่าตัวเรานั้นเป็นคนที่ใช้เงินซื้อความสุขเฉพาะหน้า <laughs> คือแบบว่าใช้เงิน แบบสุรุ่ยสุร่ายว่างั้นเถอะโอ้ยนี่ก็ความสุขก็ซื้อซื้อซื้ออะไรเงี้ยใช้เงินแบบนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเราจัดการการเงินไม่ได้ต่อให้เรามีงานทำที่ดีนะคะแต่เรามีความคิดในเรื่องการใช้เงินที่มันทำให้เราอาจจะมีปัญหาในอนาคตอันนี้แปลว่า คือเป็นนิสัยที่เรียกว่าไม่ก้าวหน้าทำให้เราไม่ก้าวหน้านะคะหรือบางทีเนี่ยเราต้องไปจ่ายเงินซื้อประสบการณ์อะไรแพงๆอย่างเงี้ยนะ ต้องถามว่าจ่ายไปแพงแล้วเนี่ยนะคะสมมติว่าจ่ายไป100,000อย่างเงี้ยนะแล้วมันให้คุณค่ากับเราได้นานแค่ไหน บางทีมันเป็นความทรงจำที่ดีเอาไปคุยเป็นถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเป็นความภาคภูมิใจ อันนี้ค่ะ ดี <laughs> นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าโอ้โหซื้อประสบการณ์นะมีกระเป๋าแบรนด์เนมซื้อประสบการณ์ถือสักหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้มันไม่ได้ให้คุณค่ากับเรานานมากเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเรื่องนี้เป็นนะคะ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราคิดแล้วก้าวหน้าก็คือเราต้อง ไม่กลัวที่จะผิดพลาดนะคะ คนที่กลัวผิดพลาดก็คือไม่อยากจะทำอะไรคนที่คิดก้าวหน้าก็คือเอ้ยเราจะได้เรียนรู้อันเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปคิดถึงเรื่องความผิดพลาด คิดถึงเรื่องโอ้เรามีฝันที่ใหญ่เกินไปคิดแบบนี้มันจะไม่ค่อยก้าวหน้านะคะแต่เราก็ต้องไม่หลอกตัวเองต้องมองตัวเองให้ชัดๆก็คือกลับมาที่ รู้จักตัวเองก่อนเลยนะคะแล้วก็ต้องสู้กับจิตใจของตัวเองนะคะบางทีเนี่ย ทำงานมันก็ต้องมีอุปสรรคเนาะ ชีวิตมันก็จะต้องมีอุปสรรคมันก็ไม่ได้อย่างที่เราคิดเสมอไปหรอกนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเป้าหมายชัดเจนแล้วเราก็จะต้อง อดทนเนาะแล้วก็เอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีคิดมุมมองเนี่ยเราลองดูเลยค่ะว่าวิธีคิดของเราเนี่ย มันมีความคิดอะไรที่มันทำให้เราไม่ก้าวหน้านะขณะนี้หรือมีความคิดอะไรที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้อย่างเช่นเอ้ยเราก็ไม่เก่งเนาะ หรือว่า แย่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นความคิดลบๆความคิดแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกไม่ดี ความคิดที่ทำให้รู้สึกไม่ดีมันก็ทำให้เราไม่ก้าวหน้านะเพราะเราไม่มีพลังเพราะฉะนั้นเราต้องคิดดีๆในทุกวันเฮ้ย วันนี้โชคดียังไงอะไรอย่างเงี้ยหาให้เจอบางคนบอกว่าเดี๋ยวเรา เตรียมตรงนี้เลยรอความโชคดีอันนี้อาจารย์ไม่เห็นด้วยนะ อาจารย์คิดว่าเราสามารถหาความโชคดีได้ในทุกวันนะ ไม่รู้สิอันนี้ต้องหาให้เจอซึ่งถ้าเราคิดแบบเนี้ยมันก็จะก้าวหน้านะคะตรวจ นอกจากความคิดแล้วเนี่ยมาตรวจดูนิสัยของเราเรามีนิสัยอะไรที่มันแสดงออกมาแล้วเป็นพฤติกรรมภายนอกนี่มันแสดงออกมาแล้วคนเห็นเนี่ยมีนิสัยอะไรที่เราควรต้องปรับปรุงปรับค่ะนะคะอย่างเช่นนอนแล้วไม่เก็บที่นอนอันนี้นิสัยไม่มีระเบียบวินัยเนาะเอาก็ไปเก็บที่นอนคือเริ่มต้นอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าความคิดทัศนคติของเราเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะถ้าอยากจะพัฒนาเรื่องความคิดบวกให้ไปฟังคลิปก่อนหน้านี้นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือไอ้ตัวความรู้สึกเนี่ยแหละ ความรู้สึกของเราเนี่ย มันต้องเป็นบวก ในสิ่งที่เราทำนะแล้วเราก็จะบวกกับผู้คนความรู้สึกบวกความคิดบวกมันก็จะดึงดูดคนคิดบวกเข้ามาหาเราค่ะนะคะคนที่คิดบวกเป็นคนที่มีพลังงานดีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งเสริมความก้าวหน้าในชีวิตนะคะมันก็ทบทวนความคิดทบทวนอุปนิสัยอะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเขียนเลยค่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรทีนี้ปรากฏว่ามีนิสัยไม่ดีเยอะเนาะ เขียนมาแล้วเยอะเนี่ยก็เลือกสักหนึ่งนิสัยค่อยๆพัฒนาไปทีละหนึ่งนิสัยนะคะไปทีละนิสัยแล้วเมื่อเราเปลี่ยนได้ก็สะสมความรู้สึกดีไปเรื่อยๆนะคะและอะไรที่เรารู้สึกดีบ่อยๆจิตเรามันจะเคยชินนะ ซึ่งอันนี้แหละ พวกเนี้ยคิดดีนะคิดดีคิดบวกคิดก้าวหน้ามันขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งสมอะไรก็ต้องฝึกที่จะรู้สึกดีๆแล้วก็ฝึกคิดดีๆบ่อยๆนะคะเอาละค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ